สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้านี่คุณยายสวายเด้อค่ะ เพิ่นมาเอาหุ่นบักหุ่นบักอื้อเด้อค่ะ พี่น้อง นี่มาเบิ่งบรรยากาศดี มาแต่จักโมงคุณยาย
เป็นที่สาม
มาตั้งแต่ตีสามเด้อค่ะ พี่น้องเด้อมาเฮ็ดนี่มามาเฮ็ดอีหยังนี่
เอาหุ่นบักอือบักแตง
โอ้มาเอาหุ่นบักอื้อเด้อค่ะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งอันผู้ใดก็ทราบว่าเราอันเฮ็ดได้จังใดคือจังมีบักอื้อบักแตงขายตลอดทั้งปีเด้อค่ะ พี่น้องนี่ แต่ว่าเราเฮ็ดของเราอีหลีค่ะ พี่น้องเนี่ยเบิ่งทีละนี่เรารู้ขึ้นมาแต่เด็กมามาเอาหุ่นเด้อค่ะ มาเอาหญ้าออก นี่ นี่ต้นบักอื้อของเรากำลังงามกำลังงามเด้อค่ะแนมไปกำลังงามแต่ว่ามันก็ตอนนี้มันมีหญ้าเนี่ยจักหน้อยก็เลยอาจสิบ่ค่อยสวย เราก็เลยเราก็มาเอาหญ้าออกเนาะค่ะพี่น้อง นี่บัดที่นี่เอาหญ้าออกแล้วเฮ็ดจังไดต่อนี่คุณยาย
เอาปุ๋ยใส่มันก็จะขึ้นเอาปุ๋ยใส่มันก็จะขึ้น
ฮะ โอ้
งาม
คือคือถ้าเอาหญ้าออกเบิดนี่คือเอาปุ๋ยเล่งเลย
เล่งเลยเล่งเลยข้าวเดียวก็
เออเอาปุ๋ยเล่งก็สิใหญ่ขึ้นเลย
อืมใหญ่ขึ้นเลยก็เก็บหมากผลิตเลยเก็บผลผลิตเลย
อืม อ๋อก็สิได้เก็บผลผลิตเลยแล้วว่าบัดนี้บางคนบางคนเพิ่นสอบถามมาว่า การปลูกบักอื้อเนี่ย บางคนปลูกก็บ่เป็นเลยบ่เป็นบ่เป็นหน่วยเลยบ่บ่จับดอก
ยายนี่ปลูกเป็นมาตั้งแต่ในต้นเป็นมาตั้งแต่ในดินจ้ะ
เป็นมาแต่ในดินนะคะต้องมีมีสูตรบ่คะคุณยายมีเคล็ดลับอิหยังบ่
จ้า ก็บ่ได้มีเคล็ดลับอิหยัง
บ่ได้มีเคล็ดลับ
หน้าแล้งเราก็เอาเพียงต่อเพียงน่ะหว่านใส่เลยให้มันเป็นฝุ่น
อ๋อหมายถึงว่าเฮาเฮาเตรียมเฮาเตรียมที่
หาเพียงใส่ เตรียมดินไว้เราก็ค่อยเข้ามาปั่น
อ๋อเฮาเอาอันนี้
เข้ากันเราก็
เอาฟางเนาะค่ะฟาง
เราบ่ต้องไปหาฝุ่นเอาแต่ปุ๋ยใส่บาด
เออ เอาแต่ฟางบัดนี้
ต่อฟางหาต่อฟางใส่
ขี้งัวขี้หยังใส่บ่
บ่
บ่ได้ใส่ขี้งัว
บ่หาต่อฟางใส่ให้มันเป็นเป็นปุ๋ยเน่าลง
เออ โอ้เอาเอาเฟืองใส่เด้อค่ะคันเฟืองเฟืองผู้ใดที่ว่าไผเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังต่อมันก็สร้าง
ต่อมันอิหยังมันก็สร้างต่อมันเกี่ยวข้าวนี่ล่ะหาบใส่เลย
เอาหอบขึ้นมาใส่โพนไว้ให้มันเน่ามันบ่ค่ะ
เป็นกล้วยเป็นหยังใส่โพนไว้มันเน่า
เออใส่โพนไว้ให้มันเน่า
มันก็สิยุบลง ยุบลงเป็นฝุ่นเลย
อ๋อ อันนี้เป็นสูตรเป็นเคล็ดลับของเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องเป็นเคล็ดลับของเพิ่นอีหลีของคุณยายแก้ว
บาดนี้เราก็เอาแต่ปุ๋ยโรยโรยโรยไป
อืมก็เอาปุ๋ยกับปุ๋ยโรย
เราบ่ต้องใส่ฝุ่นบาดนี้
เอ อบัดทีนี้มันก็สิงามบ่คะ
มันก็จะงามขึ้นเลยบาด
ผลผลิตก็สิเก็บได้หลาย
เก็บได้หลาย
แล้วแล้วแล้วการที่ว่าไอ้ต้องมาต้องมาผสมพันธุ์ให้มันอยู่บ่คะคุณยาย เพราะว่าบางคนก็ว่าบ่ติดบ่หยัง
ผสมพันธุ์ให้มัน ถ้ามันเป็นหมากป่งขึ้นมาเราก็มาเซิงให้มัน เอาดอกเทิงมาเซิงดอกแม่
อ๋อ อ๋อ มันต้องมีมีเทคนิคตอนตอนออกดอกอีก
มันจั่งจะจับถ้าว่าซั้นมันก็เหี่ยวไปเลย
อ๋อ นี่ค่ะเป็นเป็นความรู้เด้อค่ะ
หน่วยมันก็เหี่ยว
พี่น้อง
เหี่ยวเลย
ถ้าสมมุติว่ามันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยกะว่ามันสิออกดอกแม่นบ่ ก็ต้องก็ต้องมามาเอาดอกมันจ้ำกันบ่
เอาดอกทึกมาจับดอกแม่
อ๋อเอาดอกเถิกเอาดอกเถิกมาจ้ำดอกแม่
มันจะจะจับ หน่วยมันจะจับ
มันจังสิจับดอกเด้อค่ะ พี่น้องเด้ออันเนี้ยนี่คือเป็นเพิ่น
บ่ได้มีเคล็ดลับอีหยังแค่นั้นเอง
จ้ะ มีแค่นั้นล่ะเพิ่นว่าผู้ใดที่ว่าผู้ใดที่อยากรู้เพราะว่าหลายหลายคนมาถามหลายคนสงสัย
ต้องไปต้องไปเซิงเซิงยามเช้านี่ให้ซุมื้อซุมื้อ
เอ่อต้องต้องมาเซิงยามเช้าเซิงให้บักอื้อยามเช้าซุมื้อแต่ดึกๆแม่นบ่คะ
ซุมื้อซุมื้อ แต่ดึกๆ
โอ้ต้องต้องเอาเอาดอกตัวผู้มาเซิงตัวเมียให้ให้เด้อค่ะให้ดอกมันดกเด้อค่ะ พี่น้อง
ต้องเซิงทุกวันทุกวัน
เออ นี่เด้อค่ะ เป็นเป็นอันนั้นแปลงเพิ่นที่ว่าเพิ่นอันนั้น แปลงบักอื้อเพิ่นมาเอาหุ่นแล้วเด้อค่ะ แปลงนี้บ่แม่นน้อยเด้อค่ะพี่น้อง
กำลังจะมาพรวนดินให้มัน
เอ่อมาพรวนดินให้บักอื้อเด้อค่ะพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งให้เบิ่ง นี่เด้อโอ้ยฝุ่น ยาวไปสุดฝุ่นแล้วค่ะ พี่น้องเด้ออู้บรรยากาศดีแฮงเลยค่ะ ฝุ่นนะ
ก็มีแต่ป่าตอนเอาพื้นออกเนี่ยมันจะบ่มีเลย
ตอนนี้จะหกแน่ล่ะแต่ว่าเราบ่ทันได้แล้ว
จะแปลนเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับสูตรเคล็ดลับของคุณยายแก้วเด้อค่ะ ตอนเตรียมโพนให้เอาให้เอาฟางค่ะ
เอาตอเพียงนะหาบใจหาบใจมื้อละเช้าละสี่หาบห้าหาบ
เออ อืม
คือจบ เฮาก็บ่ต้องเอาฝุ่นมาอีกเฮาก็ใส่แต่ปุ๋ยมัน
อ๋อ อืม
เพราะว่าตอฟางน่ะมันจะเฮ็ดให้ชุ่มชื้น
อ๋อ จ้ะ
เฮ็ดให้มันชุ่มชื้นแล้วก็มันจะบ่ตายง่าย
อืมนี่ค่ะ ฟังเด้อค่ะ
อืม
นี่เป็นเคล็ดลับของเพิ่นเด้อ แล้วก็ แล้วก็ไอ้ยามยามที่ว่ามันออกดอกก็ต้องเอาดอกมันมาจ้ำกัน
เอาดอกมันมาจ้ำกันเอาดอกเถิกมาจ้ำดอกแม่จ้ะ
เออเนี่ยเอาดอกเถิกมาจ้ำดอกแม่
มันจะมี
มันก็สิติดดอกแม่นบ่คะมันก็สิดก
แต่มันจะติด หมากมันจะติดเลยสู่ดอกสู่ดอกก็จำได้
โอ้ นี่เด้อค่ะ เป็นเคล็ดลับการปลูกฟักทองของคุณยายแก้วเด้อค่ะ เป็นสวนฟักทองที่ได้เก็บตลอดทั้งปีเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อได้ขายบักฟักทองนี่ทั้งปีเลยบัดนี้ก็มีคนสงสัยมีคนถามเข้ามากันหลายว่าเราเฮ็ดจั่งใดเราอันปลูกจั่งใดเราจั่งได้
ต้องเซิงให้ทุกวันถ้าบ่เซิงมันก็จะเหี่ยวบ่บ่เป็นหน่วยเลย
เราจั่งได้ขาย บัก ฟักทอง หลายปานนี้นะคะ อันนี้ก็มาไขข้อสงสัยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอาเราว่าเอาฟางน่ะขึ้นมาใส่โพนไว้เตรียมโพนไว้แล้วก็หนึ่งคือเอาฟางขึ้นมาใส่โพนไว้เตรียมโพนไว้สองก็คือยามมันเริ่มออกดอก
ให้เขามาปั่นให้เขามาปั่น
ค่ะ
เออ
ยามยามมันเริ่มออกดอกก็
ยามออกดอกก็เอาดอกเถิกมาเซิงแค่นั้นเองบ่มีอิหยังมากมาย
เอ่อยามมันเริ่มออกดอกก็เอาดอกเถิกมามาเซิงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะบ่มีหยังมากมายค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า